สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนั่นเธอจะทำอะไรน่ะ
เออไอขอโทษ
เฮ้ย เดี๋ยว เราต้องถ่ายรูปกันก่อนกินนะ แกลืมแล้วเหรอไข่เจียว
เอ้ยขอโทษขอโทษ
ลงอินสตาแกรมกุ้งทอดของฉันก็ด้วย ฉันว่าเรากินกันเถอะเสร็จ
เคถ่ายจ้า
กินได้ละ อาหารไทยนี่อร่อยจริงๆเลย
ไอว่ามัน so spicy ไปหน่อยนะ
you ว่าไหม
เฮ้ย ยูนี่ซุ่มซ่ามจริงๆเลย เดินไม่ดูทางเลยนะ
ขอโทษจริงๆนะคะ หนูไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนี้ค่ะ
ให้ตายเถอะพระเจ้าทำไมวันนี้ไอซวยขนาดนี้นะ
ต้องขอโทษจริงๆนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ ดีออก เอ้ย วันนี้เพื่อนจะมารับไอตอนเก้าโมง เดี๋ยวก็คงมามั้ง เฮ้ย มาแล้ว ให้ตายเถอะ ยูไม่มาพรุ่งนี้เลยล่ะ โอ้พระเจ้า อีกสิบนาทีต้องส่งงานแล้วยังไม่เสร็จเลย
นี่ได้เวลาเข้าคลาสแล้วนะคะ
นี่ได้เวลาแล้วเหรอเนี่ย โอ้ดูแดดนั่นสิจะให้ฉันเดินไปกลางแดดอย่างนี้เนี่ยนะ ไม่มีทางซะละ โอ้ my god ไอไม่เคยเจอแดดอย่างนี้มาก่อนเลย แดดแรงดีจริงๆ ไอชอบมาก ยีนี่มันต้องบ้าแน่ๆเลย ฉันไม่อยากตัวดำเดี๋ยวต่อไปหาสามีไม่ได้ชัวร์เหมือนกันนะคะ
เออฉันก็ด้วยฉันก็กลัว
โชคดีนะที่ฉันพก sunblock พกร่มเอาไว้น่ะ นี่ you ออกมาเดี๋ยวนี้นะ you อาจจะโดนแดดเผาตายได้เลยนะตอนเนี้ย
Go away อย่ามาบังแดด I I ชอบ
สรุปฉันจับได้ว่าแฟนฉันมีกิ๊กร้องไห้หนักมากอะแกเฮ้ยสาวๆ
Yeah, I know I know.
จะซื้อไอศครีมบาสกินโรบินรสใหม่มาด้วยล่ะ
รู้ใจ I ที่สุดเลย I ชอบมาก
อ้าวชนแก้ว